สวัสดีครับผมบุญ Channel นะครับ สวัสดีทุกๆคน ที่ เข้ามา เยี่ยมชม การรีวิวพระเครื่องของ บุญ Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวหลวงปู่แสนปสันโน วัดบ้านหนองจิกอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษพ.ศ. 2562 นะครับผมรุ่นเสมาหัวมังกร รุ่นเสมาหัวเต่ามังกรครับผมขออภัยด้วยครับผม ให้ทุกๆคนได้รับชมนะครับ นี่ครับผม หลวงปู่แสน เสมาหัวเต่ามังกรนะครับผมหลวงปู่แสนปสันโน วัดบ้านหนองจิกอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ2562นะครับผม นี่ด้านหลังนะครับผม เนื้อเงินพ่นทรายนะครับผมเนื้อเงินพ่นทราย มีบาร์โค้ดตรงนี้ครับผมทุกคนครับ นี่บาร์โค้ดครับผมให้ดู269นะครับผม บาร์โค้ดนี่ ผู้สร้างเขาตอกไว้ครับผม จะตอกตรงนี้กับโค้ดเนี่ยครับผม2นะครับผม269นี่ครับผมนี่ผู้สร้าง เหรียญพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับเก็บสะสมไว้เป็นมงคลชีวิตนะครับผม หลวงปู่แสนปสันโน วัดบ้านหนองจิกอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับผม ผมสะสมไว้ครับ นี่ด้านข้างนะครับผม พุทธคุณเปี่ยมล้นเลยครับผม ก็ขอสวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับสวัสดีครับผม